โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาเสือแล้วใครมันมาวางอะไรไว้กลาง โอ้ย Enderman ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราบอกว่าเราจะทำฟาร์มแกะใช่ไหมตอนนี้ <laughs> ไอ้น้องไม่ต้องห่วงคนระดับพี่มันเตรียมไว้หมดแล้วดูดูดูเออ <laughs> อันนี้ก็คือสภาพนะครับผมของแป๊บแป๊บแป๊บผมเครื่องอันเนี้ย ทำไมเวลากูจะตัดต้นไม้ทีแล้วมันจะต้องมีใบไม้ที่แบบมึงไม่เข้าพวกวะอ่ะมึงไปไปไปสองต้นจงหายไปซะลาก่อนเพื่อน พวกนายไม่ได้ไปต่อ โอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมอันนี้ก็ไม่ต้องงงเนี่ยว่าแกะพวกนี้มายังไง <laughs> มันมันหลุด <laughs> คือมันหลุดไว้ทุกคนคือผมเปิดประตูทิ้งไว้แล้วผมไม่ได้ดูเว้ยคือแบบกูเดินไปอีกที เกือบทั้งคอกอ่ะเก็บมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำฟาร์มแกะของเราเนี่ยให้เสร็จเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 ไปเลยว่าตอนก่อนเปิดคลิปผมจะทำอะไรคือตอนนี้เนี่ยผมเอาอันนี้มาฮะมันคือกระบองเพชรใช่กระบองเพชรนี่ผมบินไปเอาในแถบของส่วนตรงนี้มานะครับถามว่าเอามาทำอะไรก็เอามาปลูกเพราะว่าเราต้องการสีของกระบองเพชรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาพื้นที่ที่เอาไว้ปลูกก็น่าจะตรงนี้น่าจะใช้ได้ซึ่งก็ปลูกได้แค่ไม่กี่ต้นเพราะฉะนั้นเอ่อเราปลูกให้มันให้มันได้เยอะๆเลยดีไหมนี่แบบนี้อ่ะแล้วก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าหมดนี่ก็น่าจะได้เกินอยู่ก็ได้ได้เยอะอยู่ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เวฟได้รวบรวมสีเอาไว้ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูสีนะ <laughs> คือสีนึงเนี่ยเราจะต้องไว้ประมาณสักสี่สิบใช่เนี่ยมันจะต้องได้ใช้สีขาวเนี่ยประมาณสักสี่สิบไว้ทุกคนสี่สิบอันเนี่ยมันจะได้รอบอันเนี้ยหนึ่งอันอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นสีน้ำเงินนะผมจะเอาสีน้ำเงินเนี่ยมาคราฟปั๊บแล้วก็ได้สีน้ำเงินมาสี่สิบอันเนี่ยแล้วก็พี่เวฟเนี่ยจะเอาสีน้ำเงินอันเนี้ยมาวางไว้ล้อมรอบตรงนี้เว้ยใช่ครับเราจะเอามาวางไว้แบบว่าให้เต็มตรงนี้มาเลยใส่เข้าไปนี่เลยอึบอ่ะชิบหายเรียบร้อยแล้วมันก็จะวางผิดไปหนึ่งรอบนี่เห็นป่ะคือเราจะวางได้เต็มพอดีเลยเว้ยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไล่สีเนี่ยผมแต่ละสีซึ่งก็ดูจากสภาพแล้วมันมี บี ซี ตัวไหนที่มันเอ้ยมี บี ซี กูก็ไม่มี Emerald ไปแลกกับมันอยู่ดีอะ <laughs> คือตอนนี้มรกตที่บ้านแทบจะหมดเลยว่าเอ้ยเออเนี่ยเนี่ยมึงชอบวางผิดแต่เวฟแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราวางไอ้บล็อกสีสีพวกนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยจะเอาแกะนะครับผมมาใส่ซึ่งพี่เวฟเนี่ยว่าจะใส่ไปคอกละอย่างน้อยก็สองตัวอย่างน้อยมันผสมพันธุ์กันได้อะใช่คือจะให้มันผสมพันธุ์กันได้แล้วก็เราจะให้แกะคอกนึงเนี่ยมีประมาณสักห้าถึงหกตัวเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราให้มันมีมากกว่านี้ใช่ไหมทุกคนเวลามันกินหญ้าอืมมันจะกินเร็วเกินอ่ะแล้วหญ้าเรามันมีเดี๋ยวมันหมดคือเข้าใจว่าคือคอกเรามันก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะผมกลัวว่าหญ้ามันจะหมดเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนวนวนลงไป เอ อนี่เห็นไหมจากคอกแกะกลายเป็นคอกไก่ใช่ไหมโอ้ two in one เอ๊ะแล้วก็เอาสีนี้สีนี้เนี่ยมันดูแล้วมัน มันไม่น่าพอ <laughs> ดูดิทุกคนคือสภาพอ่ะคือแบบมึงดูดิเนี่ยกูเหลือขนแกะทั้งเนื้อทั้งตัวกูอยู่สองกองกว่าแล้วแบบอืมขอหน่อยนะจ๊ะแกะจ๋า พี่ขอหน่อยนะจ๊ะมานี่มาเดี๋ยวเราทำฟาร์มแกะผมเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าเราจะต้องไปทำฟาร์มไก่ซึ่งไอ้ฟาร์มไก่นี่น่าจะเป็นฟาร์มที่ผมว่าง่ายใช่ประหยัดพื้นที่ใช่แล้วก็เล็ก <laughs> เออว่ามันน่าจะโอเคสำหรับไอ้ฟาร์มไก่เนี่ยเก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาคือถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมจะผสมพันธุ์ไว้มากกว่านี้ได้ไหมก็ได้ครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะแหลกใช่เพราะวัวตรงนี้เรายังไม่ได้ย้ายเลยอะตอนนี้ทรัพยากรสัตว์เรามีเยอะเกินไปเว้ยผมมองงั้นเนี่ยกูจะเดินออกมึงก็กินอ่ะกูจะเดินออกมึงก็กินนะ มาอ๋อดูได้แล้วนะโอ้ได้สามกองแล้วโอเคน่าจะไปทำได้ประมาณสักนี่เรามีเท่าไหร่มีสี่สิบใช่ไหมตัวนี้เรามีสี่สิบสองอันก็หนึ่งสอง ก็ทั้งหมดนี่ก็น่าจะประมาณสิบหกสีแต่ประเด็นคือผมขาดไปสีหนึ่งนั่นก็คือไอ้สีนี้แหละทุกคนนี่สีฟ้าครามเนี่ยมันต้องใช้เนี่ยซึ่งผมไปฟาร์มมาแล้วเว้ยไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือผมฟาร์มมาแล้วเว้ยไอ้กระบองเพชรอะแต่ผมดันเอามา craft แค่สองอันนี้เว้ยแล้วทีเนี้ยผมลืมเอามา craft อันเนี้ยผมตอนแรกผมนึกว่ามันใช้สีน้ำเงินกับสีแดงไงเออแล้วผมก็แบบเอ้ากูลืมเฉยเลยใช่ครับก็เลยบินนะครับผมกลับไปเอากระบองเพชรแล้วเอามาปลูกที่บ้านดีกว่าอืมไม่งั้นกูคงไม่ได้อัดคลิปเป็นอะกูจะสร้างไอ้ตรงนี้เสร็จก็โคตรจะนานเลยอ่ะที่เหลือเราก็แค่พยายามใส่เจ้าขนแกะนะครับผมก็สังเกตว่าเราจะเว้นบล็อกไว้ทั้งหมดสามบล็อกเราใส่รั้วไหมเออน่าสนใจเนาะใส่รั้วอย่างเงี้ยมีบางคนบอกพี่เวฟครับทำไมพี่ไม่ใส่เป็นพรมเหรอครับง่ายดีเนี่ยพี่ก็ย้อมสีแล้วก็มาทำเป็นพรมก็ได้นะครับพี่ ไม่เท่ไหมเออมันมันไม่เท่เขาจะว่ามันมันไม่เท่ผมชอบอะไรที่มันเปลืองๆฮะใช่ฮะเปลืองๆแล้วก็แตกต่าง <laughs> ชอบอะไรที่มันเปลืองชอบอะไรที่มันรกไงอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ครับโอเคอันนี้เท่าไหร่สี่สิบอันสองอันละสามอันแล้วก็อันนี้สีเทาป๊าบได้เป็นสี่กอไอ้พวกนั้นก็เริ่มกินแล้วเข้าไปตัดกันไหมหรือว่าเราจะวางไปก่อนเอาวางก่อนก็ได้ป่ะเดี๋ยวค่อยวิ่งเข้าไปตัดก็ได้เพราะมันน่าจะใช้เวลาสักครู่เพราะว่ากว่าเราจะได้ขนแกะมาครบผมว่าก็ใช้เวลานานอยู่นะอืมหรือว่ามันมี เอ็น พี ซี ตัวไหนที่มันแลกขนแกะแต่ Emerald เรามันไม่น่ามีว่ะทุกคนเนาะมันมีปะ เอ็น พี ซี ที่สามารถแลกอ่าขนแกะละขน ขนแกะขนแกะแบบนี้ไงแล้วแล้วก็คลิกขวาดูซิว่ามันสามารถแลกไม่น่าจะแลกได้นะแล้วก็จะมีพวกแต่ว่ามันมีเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นแบบขนแกะมันน่าจะมีอยู่นะ เอ็น พี ซี แลกขนแกะเว้ยแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีสีขาวให้แลกหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ยดูดิเหลือไม่เท่าไหร่เราก็น่าจะได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็นี่เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่ห้าที่นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะอ่ะเดี๋ยวกูใส่ไปก่อนจะว่าไปนี่มันก็สร้างแป๊บเดียวเนี่ย เออเนี่ยสิแหละเหลือแล้วก็เหลือหนึ่งสองสามสี่ ห้าใช่ห้าที่อ่ะนี่โอ้ drop อันเดียวใจร้ายจังวะเนี่ยห้าที่ห้าที่ก็ร้อยหกสิบเมย์พี่ก่อนกูพลาดปุ๊บยำกูใหญ่เลย โอ้โธก็อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะคณิตศาสตร์ทุกคนผิดพลาดได้โอเคอันนี้มาเก็บมาปั๊บเราน่าจะใช้ประมาณสักร้อยแปดสิบอันแสดงว่าน่าจะใช้หนึ่งกองกับอีกสิบหกอันปะ ใช่ไหมเพราะว่า มันมีอยู่ห้าเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มันมีอยู่ห้าห้ากองก็น่าจะใช้ประมาณร้อยอันปะ ร้อยโอ้ก็เยอะอยู่นะอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักเนี่ยดูดิมันเกิดช้าทุกคนมันเกิดไม่ทันอ่ะนี่ได้สิบสามอันไม่ใช่ครับอันนี้น่าจะได้แค่เอ้ยไม่สิมันสี่สิบนี่สี่สิบร้อยหกสิบโอ้ใช้เยอะอันนี้ก็น่าจะน้อยเกินเรื่องนะผมจำได้ว่ากูมีข้าวอยู่ วันนี้แล้วเพื่อนเราจะผสมพันธุ์พวกนายกรุณาออกลูกออกหลานให้เราด้วยนะเราต้องการขนจากพวกนายมากเลยใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อยได้ได้มั้ง แล้วก็เก็บเก็บอ่าเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยผมคิดว่ากว่าพวกเขาเนี่ยจะงอกขนออกมาใหม่ใช่เพราะฉะนั้นกูขอดูซิว่ามันน่าจะมีอยู่นะอุปกรณ์ที่เราได้ขนแกะจำนวนเยอะ <laughs> แลกกระชะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เลยเว้ยอันเนี้ยมันมีเว้ยเครื่องทอผ้าเดี๋ยวนะเครื่องทอผ้าน่าจะสามารถคราฟได้ขนแกะสองแล้วก็ใช้เป็นไม้ ดีซีไม้สองใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่แบบนี้อ่าเครื่องทอผ้าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดู emerald โอเค emerald เรามีอยู่นะครับแล้วก็ <laughs> ไปที่หมู่บ้าน <laughs> แล้วก็ไปที่หมู่บ้านแล้วก็ไปลองลองดูซิว่าเนี่ยเราจะสามารถแลกกับ เอ็น พี ซี ได้หรือไม่ผมก็หวังว่ามันจะมี เอ็น พี ซี ตัวไหนก็ตามนะให้เราแบบว่าแลกอ่ะมันน่าจะมีแหละ เอ็น พี ซี ที่สามารถแลกได้เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านใกล้ๆเดี๋ยวทุกคนแล้วก็ไปจับ เอ็น พี ซี หนึ่งตัวขังเอาไว้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเขาเนี่ยมาเป็น partner ธุรกิจกับเราใช่แล้วสวัสดีพวกเขาทั้งหลายมาแล้วเพื่อนพวกนายมีตรงไหนหรือเปล่า ไอ้ตายเนอะเดี๋ยวนะทำไมหมู่บ้านนี้กูรู้สึกมันมีน้อยยังวะตรงนี้มีชาวบ้านนี้ด้วยมีปะเฮ้ยจอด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 อ่า เหมือนว่าจะเจอเลี้ยวนี่เหมือนว่าจะเจอเลี้ยวอะไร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 ไม่ให้ออกไม่ให้ออก อ้าว อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยแล้วมึง มึงจะมาเลยตอนนี้เนี่ย แล้วตัวนี้จะทำอาชีพอะไรวะเนี่ยสวัสดีลุงอ๋อยอมขายชุดอ่ะเดี๋ยวคนเราขอนอนกันลุงเดี๋ยวทำให้มันเช้าเองลุงทำให้มันเช้าไม่ได้เดี๋ยวผมเคลียร์เองเรื่องเนี้ยโอเคพอเราตื่นเช้ามาแล้วผมก็จะวางปั๊บไปหนึ่งอัน นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นเอาขนแกะมาแลกทำไมมันไม่เอา มันมันต้องมันต้องสามารถแลกได้ดินี่เห็นไหมนี่ไงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอเคโอเคมันน่าจะเป็นแบบซื้อสีขาวจากเขาเขาเดี๋ยวนะทำไมเขามีแต่เอาสีขาวมาขายกูนะเดี๋ยวทำไมมีแต่สีขาวมาขายอ่ะมีมี มันมีแต่รับซื้อว่ะทุกคนมันไม่มีเออมันดูจากสภาพแล้วมันไม่มีรับขายอ่ะน่ามันมีแต่รับซื้อเว้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเราลอง ผมว่าผมจะลองแลกกับเขาไปดูก่อนดิเราเราต้องการอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเอานี่มาวางใหม่ อ่ะไม่เอาฮะเราจะเอาเป็นสีขาวได้ไหมสีขาวสีขาวขอสีขาวหน่อยสีขาวมีครับแต่ว่าผมไม่อยากจะแลกอันนี้เอาเป็นเอาเป็นกรรไกรแลกไม่ใช่แลกซื้อกรรไกรได้ปะ ช่วยเอากรรไกรมาขายให้หน่อยได้ปะ อ่ะอันนี้ผมจะลองซื้อนะหนึ่งเอากูซื้อหมดเลยแล้วกัน โอ้พระเจ้ากูได้ของไปเยอะมากเลยนี่โยนทิ้งไปกูยกเก็บไปสองอันก็พอแล้ว กูได้เยอะเกินนี่มาดูดิเนี่ยมันเริ่มมีขายแล้วเนี่ย เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อเราต้องแลกก่อนเออกูแลกเลยครับหวังว่าจะมีสีขาว สีขาวเถอะเพื่อน นะกูรู้ <laughs> เออไอ้เหี้ยขาวไปเลย <laughs> เออไปทุกคนผมว่าอยู่ตรงนี้ไปมันรู้สึก อ้างว้างมากเลยว่ะมันไม่มีอะไรเลยอะไม่มีสีขาวให้เราซื้อ เหมือนเราจะต้องทำการซื้อขายแล้วก็แลกกับเขาก่อนไป กูเจอข้างทางกูก็เก็บไปด้วยอ่ะกูเสียดายนี่ก็สิบแปดก้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการอยู่ประมาณร้อยกว่าอืมโอ้โหต้องการแบบเยอะสัสเออแล้วแบบกว่าเราจะวางครบแต่ก็ไม่เป็นไรอะทำไปเรื่อยๆผมว่ามันก็น่าจะทำเร็วนะครับโอ้โหดูดิ คือนี่แทบจะคลิกพลุรัวๆแล้วเมื่อท่านมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าฟาร์ม creeper คุณก็จะใช้พลุได้อย่างโคตรเปลืองมาเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อนดีกว่าผมว่าเราใส่อันนี้โอ้โยนทิ้งไว้สีบานเนี่ยเห็นไหมเราเผลอไปใส่แล้วนี่ถ้าเกิดว่าเรา ฮะ สีอะไรเอาอ๋อนี่สีม่วงโอ้โหตกกระใจกูนึกว่าสีม่วงกูมันมันมีไปแล้วไม่ใช่แหละโอ้โถอ๋อน้ำสีบานเย็นอ่าเดี๋ยวนะเรามันมันใช่ปะวะอันนี้สีสีม่วงครับสีม่วงเออคนละสีปะวะเออคนละสีคนละสีใช่ไหมมันกูคิดถูกปะเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแฮะเห็นนะเออเธอ เมื่อเราวางเอามาแบบเปรียบเทียบกันได้อย่างชัดเจนเนี่ยเราก็จะดูออกเลยว่ามันคนละสี <laughs> เออตอนแรกกูนึกว่าสีเดียวกันในบ้างไอ้สีแบบมึงต่างกันนิดเดียวอะแค่นี้เข้มกว่าใช่ไหมน่าจะน่าจะใช่แหละโอเคต่อไปมันน่าจะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวว่าเราแวะตัดขนแกะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ตัดได้นะแต่ว่าเรายังไม่ทำบันไดขึ้นใช่แล้วเอาสีเขียวมาแล้วก็ใช้สีเขียวนี้ครับกับไอ้นี่ไปเลยครับบาบได้แล้วก็แวะเข้าไปตัดขนแกะนี้หน่อยใช่เขาอุตส่าห์แบบเติบโตมาแล้วเราต้องตัดมาใช้หน่อย เฮ้ยอย่าอย่าอะไรครับอะไรครับไม่ออกโอเคขออีกสักแปดสิบอันได้ไหม <laughs> ขออีกสักแปดสิบอันนะขอแบบ drop สามรัวๆเลยได้ป่ะอยากจะได้แบบ drop สามรัวๆขอเนอะแกขอหน่อย เนื้ออะไรละได้สามสิบเจ็ดนี่น่าจะได้อีกกองหนึ่งนะครับน่าจะได้อีกที่หนึ่งใช่อ่ะเก็บมาสี่สิบ อ่ะกูเอาไปเผื่อก็ได้อ่ะสี่สิบแล้วกูก็ไม่สนนะกูจะเอาไปด้วยไหนดูสิอันนี้ก็มีอีกปั๊บสี่สิบเจ็ดอ่ะแค่นี้แหละรอให้พวกมันเติบโตก่อนพอเราได้มาแบบนั้นแล้วเราก็จะเอาสีมาใส่มาย้อมซึ่งก็จะเป็นสีเอ้ยไม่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 ผมว่าเราเป็นสีนี้เลยเฮ้อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็โอ้ยเมาโอ้โหกูสาวากำลังจะเสร็จเลยอ่ะโอเคอย่างน้อยก็น่าจะเป็นสองสีเนี่ยที่เอ่อใกล้เคียงกันแล้วเราก็จะเอาพวกเขาเนี่ยเอาไว้เข้าด้วยกันเนื่องจากว่านี่สีเข้มไงอันนี้สีอ่อนไงเออคืออย่างน้อยมันก็เป็นสองสีแล้วสองสีที่เหลือก็น่าจะเป็นสีที่เหลืออยู่ในกล่องใช่แล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็น่าจะเป็นสีที่เรากำลังรอไอ้นี่โตอยู่ใช่มันก็ไม่โตให้เราทีก็รอต่อไปทุกคนก่อนมันจะโตอ่ะนี่แต่อันนี้เราก็ใส่นี้ไปก่อนแล้วนี่เรายังไม่ได้คำนวณเลยนะว่าเราจะต้องแกะมาใส่ตอนไหน <laughs> นี่ผมจะต้องแกะในนู้นอ่ะมาใส่เลยอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาทำบันไดทางขึ้นไว้ทุกคนไองานลำบากก็คือไอ้บันไดทางขึ้นนี่แหละคือแบบกว่ามันจะทำแบบทีละอันทีละอันเอ้ยแต่ว่าบ้านเราน่าจะมีไอ้นี่เยอะปะเดี๋ยวนะใส่ปีก่อนยังไม่ได้ใส่มึงจะบินยังไงล่ะวิ มานะเพื่อน เราขอหน่อยได้ไหมเรารู้ว่านายมี ไม่ปะ มันเอ้ย เดี๋ยว กูจำได้ว่าบ้านกูมีมันเยอะมากไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย บ้ามันเหลือแค่นี้ได้ไงอะอะไรครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยแล้วก็คราฟได้ <laughs> แล้วก็เนี่ยมันได้แค่นี้ผมว่าไม่พอว่ะเพราะฉะนั้นมันได้มันได้น้อยเกินเนี่ยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะคราฟเขาเพิ่มนะฮะแล้วก็แบมไปอีกดอกโอ้โห กระหน่ำ summer sale อ่ะปิดเอาไว้แหมตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกถึงความ lag ของเกมแล้วนะครับใช่รู้สึกว่ามันก็หน่วงๆแล้วนะอืมนี่ถ้าเกิดว่ากูสร้างฟาร์มไก่อยู่แถวนี้อีกก็น่าจะ lag ชิบหายเลยอ่ะเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่เข้าไปครับบันได เฮ้ยอย่ามาอยู่อะไรมุมเราออกไปเออเนี่ยคนกำลังจะใส่บันไดให้เราจะได้ลงมาตัดขนแกะพวกนายได้ง่ายไงเพื่อนออกเร็วเออออกออกมึงก็ไม่ออกให้กูเลยแหมแกะนี่ให้ความร่วมมือดีจริงๆออกพวกมึงมาอะไรตรงนี้เนี่ยออก ออกไปออกเออนั่นแหละมาให้รางวัลหน่อย อ่าอย่างน้อยคอกนี้ก็มีสี่ตัวแล้วเออจะได้ไม่ต้องมาดึงวิ่งไปลากมา <laughs> จะจะได้อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปวิ่งไปลากมันมาเพิ่มอ่ะทุกคนอืมอ่าอันดับแรกนะครับเราจะใส่ข้างหน้าข้างหลังก่อนแล้วข้างๆเนี่ยเราก็จะใส่ให้มันเห็นไหมมันจะมีช่องเหลืออยู่หนึ่งบล็อกคือเราถามว่าเราไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ได้ไหมพี่เวฟก็ได้เช่นกันครับแต่อันนี้ก็ทำให้มันให้มันรู้สึกว่าเราเราอยู่ตรงไหนของบ่อแล้วก็ขึ้นได้เออทำแบบง่ายๆชิวๆอ่ะเดี๋ยวใส่อันนี้เข้าไปก่อนดูนี่นะทุกคนนี่หมูใส่ไปเยอะมากเลยนะ ดูมันยังไม่พอไปเลยสิบอันเนี่ย <laughs> คือมันโคตรเปลืองไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเนี่ยในตัวเรามีอยู่สามสิบกว่าอันแล้วฝั่งนี้น่าจะมีเนี่ยเออเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้กันเนี่ยผมจำได้อยู่เว้ยว่ามันก็มีเยอะอยู่ไม่ใช่หรอมันไม่ได้มีน้อยนะเว้ยเออมันหายไปไหนหมดกูก็งงนะครับมาดิแล้วก็เออพอดีว่าอยากได้แท่งไม้เพิ่มนะครับเออเอ้ยดีนะเนี่ยแท่งไม้มันไม่เป็นหลักๆสีใช่แล้วก็คราฟขึ้นมาครับพอไหมยังไงก็ไม่พอทุกคนเราก็จะเอาเขาเนี่ยครับผมขึ้นมาแล้วก็คราฟเพิ่มนะครับเออเดี๋ยวนะกูต้องคราฟนี่ขึ้นมาก่อนเลยโอ้เต็มตัว <laughs> เอ้ยมันเต็มตัวแล้วอ่ะเดี๋ยวนี่ใส่ไว้อ่าไม่พอให้มันรู้ไปเอาดิมึงไม่พอมึงไม่พอกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละมันต้องพอดูดิขี้โคตรหลากสีแต่ทำไมนั้นมันไม่โตให้กูสักทีวะเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่ามันโตยากยังไงตรงนั้นอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยผมแค่เอาสีนี้ใช่ไหมไปทำตรงนี้แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยเราก็แค่เอาสีอันเนี้ยอันสุดท้ายเนี่ยผมมาใส่ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการที่เราจะสร้างเป็นอ่าฟาร์มแกะนะฮะแล้วก็ฟาร์มแกะนี้ไม่ได้ auto นะครับเป็นฟาร์มแกะที่เราตัดเองนะครับถามว่าพี่เวฟทำไมไม่ทำ auto ไปเลยก็มันเปลือง redstone ใช่แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานในการสร้างแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแบบนี้เราก็สร้างได้แน่คุณนึกว่าจะมาขวางกูสิแน่ดีนะดีนะนี่ตอนนี้เราต้องการแกะอยู่ใช่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการก็น่าจะตาย <laughs> คือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้อ่ะเรามีแกะอยู่เต็มคอกเนี่ยไอ้ตัวนี้เมื่อกี้มันก็ไม่น่าจะรอดหรอกอืมมันก็จะโดนกูฟาดพัวนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวใส่ไอ้นี่ก็ไปก่อนเนี่ยบันไดเนี่ยโอ้ยนี่ก็ใส่นานเหลือเกินเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือฟาร์มแกะของเราที่ยังวางไม่เสร็จอีกสองบล็อกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คืออ่าลากแกะมาลงระหว่างรอแต่ว่าตอนนี้แกะของเราก็อันนี้สีขาวเนี่ยเราก็สามารถโกยได้เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ากูทำแบบนี้แล้วกูก็ต้องไปหาสีมาย้อมอีกนี่ว่าเออแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปหาสีให้มันมากเหมือนเดิมใช่เอามาแค่อย่างละสองสีก็ได้เกินพอแล้วมั้งเออเนาะมาแกะน้อยเก็บมาอันนี้แกะอย่าบอกนะว่าแกะน้อยมึงโตแล้วอ่ะเอ้ยก็ใช้เวลาไม่นานนะทุกคนกว่ามันจะโตโอเคอันนี้ได้มาสามสิบห้าอันแล้วครับอันนี้ตัดมาอีกเราต้องการสามสิบแปดอีกสองดิอีกสอง สาม สี่สิบโอเคเราก็สามารถคราฟเป็นเจ้านี่ขึ้นมาได้แล้วขนแกะสีเทาอ่อนที่เหลือเนี่ยเราก็แค่ตัดให้เขาเนี่ยครบสี่สิบอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเอาไว้ใส่ข้อสุดท้ายใช่ปะนี่แบบนี้โอเคเรียบร้อยครับผมเราได้มากูโยนทิ้งไปหนึ่งอันด้วยปิดไว้แล้วก็เข้าไปนอนใช่ถ้านอนข้างนอกเดี๋ยว creeper ระเบิดเดี๋ยวเราต้องรอให้สีพวกนั้นมันโตก่อนด้วยนะทุกคนไอ้กระบองเพชรอ่ะอืมว่าตอนนี้กระบองเพชรของเรามันก็ยังบอดโตเลยอ่ะนี่มาแล้วก็เอานี่มาเปิดประตูปิดไว้อ่ะแล้วกูก็โซยน้ำกันเลยไปเดี๋ยวเราไปทำข้อสุดท้ายแล้วก็เริ่มระดับการโอ้โหมึงมาอะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวมาทำอะไรเนี่ยเออสวัสดีลูกเออสวัสดีสวัสดี นี่แน่ นี่แน่ตายนี่นี่แน่อะไรครับอะไรนี่แน่อะไรอะไรคุณจะมาระบูระเบิดบ้านผมมันไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้ง่ายเลยโอ้โธ่นี่บ้านผมนะครับเนี่ยโอเคครับเราก็จะ ทำไมกูไม่เป็นโอเคช่างมัน <laughs> เดี๋ยวพลาดเนี่ยพลาดเฮ้ยเฮ้ยเริ่มโตแล้วว่ะเอาสวยสิครับเฮ้ยมันเริ่มโตแล้วไอ้กระบองเพชรของเราอ่าเดี๋ยวเราน่าจะเก็บประมาณสักรอบหนึ่งใช่เพราะว่ามันใช้กระบองเพชรกับสีน้ำเงินใช่ไหมเวลามันเอามาไอ้นี่กันอะเดี๋ยวข้างล่างอันนี้ มาแล้วนี่ไงเรานี่ไงเราแอบเนียนนะเราอะแอบเนียนนะแล้วก็ใส่ตาม step ครับใส่ตรงนี้แล้วก็เว้นหนึ่งแล้วก็มาใส่ข้างหลังให้มันเต็มใช่เราเว้นเฉพาะด้านข้างก็พอแล้วอ่ะนี่ เรียบร้อยต่อไปสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมนั่นคือเอาแกะมาใส่คอกอย่างละสองตัวใช่ไอ้ตรงเนี้ยเอามาใส่หนึ่งตัวอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วแหละรอให้พวกมันผสมพันธุ์เองก็ได้แล้วก็เราจะพยายามจับแกะซึ่งมันจะมีแกะอยู่ข้างนอกอยู่แต่ผมไม่เอานะ เราแกะพวกนี้หน่อยไอ้พวกนี้นี่เป็นแกะแบบ ปลอดสารพิษไงเออแบบเลี้ยงดูดีมีรั้วด้วยเห็นไหมเวลามีรั้วแบบนี้มันป้องกันเนี่ยไม่ให้ยุงเข้าไปกัดได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิอันนี้เราจะเอามาใส่ไว้นี่อ่ามาเลยลูกมาเลย ในอนาคตพวกแกก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน <laughs> ในในอนาคตเดี๋ยวแต่ว่าเราต้องย้อมสองตัวก่อนนะทุกคนคือเราจะเอามาสี่ห้าตัวแล้วลงไปเลยอ่ะไม่ได้นะเราต้องย้อมสองตัวก่อนเพราะว่าเวลาลูกเขาเกิดมาอย่างเงี้ย อ่ะฮะเวลาเขามีลูกเนี่ยครับแล้วก็ให้ลูกเกิดมาอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้สองตัวมึงมานี่เลยมา มารีบลงมากกระบาเลยเออแล้ววิ่งสไลด์มา เก็บก่อน มาสองตัวนี้มาเลยลูกมาเลยเออตามมา อนาคตพวกเองจะกลายเป็นสีฟ้านะ <laughs> ไอ้สองตัวนี้มาเลยไอ้สีพวกนี้มันไม่มีเกิดตามธรรมชาติใช่ไหมทุกคนใช่ไหมสีมันไม่มีเกิดตามธรรมชาติเลยสีสีที่มันหายากๆอย่างเช่นไปตามธรรมชาติแล้วเราเคยไปเจอแกะสีดำไหมเจอแกะสีสีชมพูนี่เคยเห็นเปล่าวะไม่แน่ใจอะว่าแกะมันจะเกิดตามธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมา มาต่อเลิกมาต่อมาต่อ เราจะเอาไปทีละสองตัวนะครับมานี่ เอ้ยเอาเอาไปทีละสี่กันเลยก็ได้มั้ยเออมันมันดูช้า <laughs> มันดูช้ามานี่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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดรั้วก่อนขอ เอ้ยขอปิดรั้วก่อนโอเคตามมาสี่ตัวสวย เราจะต้องเอาเขาออกไปก่อนครับสองตัว ฮึบฮึบอ่ะแล้วก็ลากสองตัวนี้เข้ามาถามว่าทำไมไม่เอามาทีเดียวเลยสิเอ้ยอย่า มึงอย่าตกนะ มึงอย่าตกเข้าไปในข้อคนอื่นมานี่มานี่เออนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บนี่สี่อัน โอ้โห ยังลากทุกคอกเลยวะเนี่ย <laughs> นี่นี่กูต้องลากทุกคอกเลยวะเนี่ยวันนี้เราลุกมา ตามมาเร็วอีกสองตัวกูต้องมาใส่ให้ครบปุ๊บ มันมีวิธีอะไรที่มันเร็วกว่านี้ป่ะแบบยิงแกะไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออมีว่ะวิธีแบบยิงแกะข้ามไปเลยอย่างเงี้ย work work กันไป เปิดเปิดมาเน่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 อ่ะตัวไหนจะเป็นผู้โชคดีตามมาฮันแน่ฮันแน่กูว่าแล้วมันต้องออกเอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไงพวกคุณออกมาพวกคุณก็ได้ไปทำงานกับผมอยู่ดีหนึ่งสองผมจะไปล่าไอ้พวกนั้นนะรอดูผมจะไปพยายามไปล่ามันผมจะไม่ให้พวกมันหนีเด็ดขาดอ่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งคลิปเนี้ย <laughs> กูก็น่าจะต้องเดินลากแกะไปอย่างนี้แหละทุกคนก็ทำให้เห็นเฉยๆว่าตอนนี้เนี่ยฟาร์มแกะของเราก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็ฟาร์มต่อไปที่เว็บจะสร้างเนี่ยก็ได้เป็นฟาร์มไก่ ใช่เราจะทำฟาร์มไก่ต่อนะครับซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงไปไหนมึงไปไหนเอาออกมาออกมาลูกออกมาออกมาเลยออกมาออกมาก็โดนจับอยู่ดี เออไม่ต้องดิ้นทุรนทุรายยังไงก็โดนจับอืมจะหนีทำไมเล่าวันนี้เลยก็คลิปนี้เนี่ยผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเนี่ยเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราก็น่าจะเดี๋ยวเว็บเนี่ยจะผสมพันธุ์แกะเอาไว้ใช่แล้วก็ย้อมสีแกะทำทุกอย่างให้เสร็จเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแล้วก็สวยงามขนาดไหน <laughs> แต่มันก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ <laughs> เออใช่ไหมแต่มันก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วบ้างแหละอืมใครไม่เคยเห็นก็บ้าเลยฟาร์มแกะแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว็บมึงต้องมาฝั่งนี้ เมื่อกี้กดมุมมองบุคคลที่สามกูก็ตาลายอ่ะใส่เข้าไปเดี๋ยวเราต้องผสมพันธุ์แกะในนั้นเพิ่มด้วยดูท่าทางแล้วแกะไม่น่าจะพอแล้วใส่กี่ตัววะน่ะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองตัว เอ้ยน่าจะพอเว้ยเออมันก็มียะมากมากอยู่นะมาโอเคไปโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะเดี๋ยวเรารอเอาแกะพวกนี้ไปเข้าคอก มาเร็วลูกมาเร็วงานกูต้องมีอีกเยอะแยะเลยเข้ามาเข้ามาออกมาเลยอันนี้ก็ปิดไว้